รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นี่กาแฟค่ะ คุณอัครเดช
ขอบคุณครับ คุณพรประภา
สวัสดีค่ะ คุณเจนนี่
สวัสดีค่ะคุณพรประภา
เจนนี่มาแล้วเหรอ นั่งรอกันสิ
อีนี่นางร้ายแน่ๆ
คุณน้ารู้ได้ยังไงคะว่าเจนนี่เป็นตัวร้าย นี่แค่ตอนแรกเองนะคะ
ก็แต่งตัวโป๊ๆทาปากแดงๆ ทำตัวแรดๆแบบเนี้ย มองจากดาวอังคารก็รู้แล้วค่ะ จีน อย่าเอาไปทำตามนะลูกมันไม่ดี ไม่เหมือนพรประภาที่แต่งตัวเรียบร้อยพูดจาอ่อนหวาน กริยามารยาทเหมือนผ้าที่พับไว้ ต่างจากนางนี่แต่งตัวโป๊โป๊แรดแรดกริยามารยาทไม่สมกับเป็นกุลสตรีไทย
แต่ spoil ใน YouTube เจนนี่เป็นน้องสาวอัครเดชนะคะ แถมตอนจบเจนนี่ก็ได้เป็นนางแบบไปเดินเวทีระดับโลกด้วย
แต่แต่ยังไงไอการแต่งตัวโป๊โป๊แรดๆแบบเนี้ยมันไม่ดี จีนอย่าไปทำตามนะลูก ไอพวกที่แต่งตัวแบบนี้นะ มันแค่ต้องการแต่งตัวไปอ่อยผู้ชาย
น้าก็พูดเลอะเทอะไปเรื่อย คือหนูชอบแบบนี้ไง มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่เราต่างคนต่างก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองไหมนะ ทีนาชอบใส่เสื้อยืดตัวหลวมๆ กางเกงยีนทรงกระบอกกับถุงเท้าฟรุ้งฟริ้งที่ไม่เห็นจะเข้ากับลุคเลยสักนิด แต่ก็ยังไม่เห็นจะมีใครมาว่าน้าเลย
หนูว่าที่พี่เขาพูดมามันก็ถูกนะคะ
คือหนูออกกำลังกาย หนูก็อยากโชว์หุ่นดีๆ แล้วพอแต่งตัวแบบนี้ ทรงพ่อทรงผมเมคอัพ มันก็ต้องเข้ากับลุคถึงจะมีความมั่นใจ
ทำเป็นอ้างความมั่นจงมั่นใจหือตอแหล ที่แกอยากแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะอยากไปอ่อยผู้ชายเท่านั้นแหละ จีนเราเป็นลูกผู้หญิงอย่าไปแต่งตัวอ่อยผู้ชายทำตัวต่ำๆลดทอนคุณค่าตัวเองแบบนางนี่นะลูก
เออ อย่าแต่งหน้าจัด อย่าย้อมสีผม อย่าแต่งตัวโป๊ อย่าสักลาย อย่าแม่งให้หมดอะ ทุกคนก็ควรมีสิทธิ์ในการเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองไหมนะ เลิกเอากรอบความคิดเก่าๆ มาเป็นเกณฑ์ในปัจจุบันได้แล้ว ขอเหอะนะ จีน พอแกโตขึ้น แกจะเจอคนอีกมากมายเลย ที่มาพูดจาบูลชิตแบบนี้กับแก แต่แกอย่าลืมนะว่าแกมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ และค้นหาตัวตนของแกในแบบต่างๆ อย่าปล่อยให้คำพูดแย่ๆพวกนั้น มาขัดขวางการเติบโตของแก เป็นตัวของตัวเองที่ไม่เบียดเบียนใคร เพราะตัวตนของเรา เราเลือกเอง